ในอำเภอเมืองลพบุรีนะครับเพื่อพิจารณาดำเนินการสั่งการต่อไป ครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มอบภารกิจการบัญชาการให้กับท่านนายอำเภอเมือง ลพบุรีนะครับเพื่อบัญชาการเหตุการณ์ โดยท่านได้เรียกประชุมส่วนต่างๆเพื่อ ประเมินสถานการณ์และสั่งการให้ผู้ปฏิบัติได้ดำเนินการต่อไป นะครับซึ่งขณะนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่อาคารค่ายนารายศึกษาครับในส่วนนักเรียนที่ได้อพยพมาในจุดที่ปลอดภัยแล้วนะครับ กองปฏิบัติการจิตวิทยา ของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษเหล่ากาชาดจังหวัดได้ดำเนินการในการปลอบขวัญและบำรุงขวัญนะเพื่อไม่ให้ตื่นตระหนก และผู้บาดเจ็บก็ได้รับการช่วยเหลือนะครับจากหน่วย กาชาดและหน่วยพยาบาล โรงพยาบาลต่างๆครับผู้บัญชาการเหตุการณ์ ได้สั่งการให้ เทศบาลเมือง ลพบุรีนะครับ ชุด ดับเพลิงของเทศบาลเมืองลพบุรีเข้าผจญเพลิงที่เกิดอาคารที่อาคารนารายศึกษาค่ายนารายศึกษานะครับตอนนี้ดับเพลิงเมืองลพบุรีได้เข้ามาถึงที่เกิดเหตุเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้มีรถดับเพลิงของเทศบาลเมืองลพบุรีนะครับพร้อมกับรถดีเลย์น้ำนะครับที่สนับสนุนน้ำอยู่ในการดับเพลิงในครั้งนี้นะครับและต้องมีการเชื่อมต่อตามระบบการดับเพลิง
ในขณะเดียวกันทุกหน่วยงานก็ปฏิบัติตามแผนนะครับหน้าที่ของใครก็จะปฏิบัติตามนั้นนะครับตามแผนการเผชิญสถานภัยต่างๆที่กำหนดไว้ สาธารณสุขจังหวัด โรงพยาบาลต่างๆได้มารายงานตัวณ ศูนย์บัญชาการ ที่กำหนดไว้นะครับในส่วน อื่นๆเทศบาลใกล้เคียงหรืออบต.ในพื้นที่ ขณะนี้รอคำสั่งเตรียมความพร้อมอยู่แล้ว
เตรียมความพร้อมอยู่แล้วนะครับ
นะครับ ณจุดรวมพล นะซึ่งผู้บัญชาการได้สั่งให้เตรียมความพร้อมพร้อมที่จะสนับสนุนตลอดเวลา
ครับหน่วย ทุกหน่วยนะครับก็ปฏิบัติตาม ที่ได้รับการระดมมานะครับตอนนี้ก็มีทั้งชุดโอโทสนะครับเสื้อสีส้มๆอปพล
อปพล ในพื้นที่จังหวัดลพบุรี
ครับ
นะครับ
ของ
เข้ามารายงานตัว
ศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนจังหวัดลพบุรี
ครับ
ก็เข้าพื้นที่เพื่อที่จะ สนับสนุนการปฏิบัติการกู้ภัยในครั้งนี้ครับ
กองร้อยอาสาสมัคร อาสารักษาดินแดนนะครับจังหวัดลพบุรี แล้วก็เข้ามารายงานตัวต่อผู้บัญชาการเหตุการณ์ นะครับเราเห็นว่าขั้นตอนต่างๆนั้นจะต้องได้รับการสั่งการจากผู้บัญชาการเหตุการณ์ ท่านนายอำเภอได้สั่งการให้ อาสารักษาดินแดนนะครับในพื้นที่เข้าสนับสนุนการปฏิบัติการ ของเจ้าหน้าที่ ตำรวจนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ส่วนอื่นๆ
ครับตอนนี้คนร้ายก็ยังดำเนินการของตนเองไปเรื่อยๆนะครับเพื่อคิดว่า ด้านใดนะครับที่จะช่วยเหลือให้ตัวเองรอดพ้นจากการจับกุม แต่ตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการเจรจาต่อรอง
ในบัญชาการเราจะเห็นว่ามีผู้แทนของแต่ละหน่วยงานนะครับเพื่อสนับสนุนให้ผู้บัญชาการนั้นได้ทราบข้อมูล และก็สั่งการสนับสนุนได้อย่างรวดเร็วและถูกต้องนะครับ
ครับซึ่งแต่ละส่วนที่เข้าอยู่ใน จุดศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจนะครับส่วนหน้านะครับจะต้องรู้ข้อมูลของตนเองแล้วก็ได้รับทราบข้อมูลก็สามารถที่จะให้ข้อมูลกับผู้อำนวยการเหตุการณ์ เพื่อที่จะปฏิบัติการได้อย่าง
อย่างถูกต้อง
ถูกต้องฉับไว
นะครับ
เกิดประสิทธิภาพ และสนับสนุนการทำงานได้ตอนนี้กองร้อย อาสารักษาดินแดนนะครับกับทีมโอโทสทีมอปพลก็ได้ทำการค้นหา นะครับค้นหาเพื่อช่วยเหลือ
ผู้ที่อาจจะติดอยู่ในอาคาร
นักเรียน อาจจะติดอยู่ในอาคาร
นะครับอาจจะได้รับบาดเจ็บติดอยู่ในอาคารนะครับ ก็จะเข้าไปในส่วนที่ปลอดภัย
ครับมายังพื้นที่ปลอดภัย
นะครับปลอดภัย
แต่ในส่วนของพื้นที่ที่คนร้ายยังคง จับนักเรียนเป็นตัวประกันก็ยังคงต่อรองกับทางทีมเจรจาต่อรอง ต่อไปครับ
บางส่วนนะครับโอโทษอสนะครับได้นำผู้ ประสบภัยหรือนักเรียนที่ติดอยู่ในอาคารรู้สึกว่าได้รับบาดเจ็บด้วย
ได้รับบาดเจ็บนะครับ
นะครับ
ก็จะ
อันนี้บาดเจ็บ ซ้อมๆนะไม่ใช่บาดเจ็บจริงนะ
บาดเจ็บซ้อมนะครับในสถานการณ์นะครับ
เดี๋ยวผู้ปกครองจะตกใจว่าเกิดบาดเจ็บจริงๆหรือเปล่านะครับ
ครับมีการตกแต่งแผลให้สมัยโอกาสที่จะเกิดความอันตรายนะครับ
อันนี้ ครับ
ก็จะ เอาไปที่จุดคัดกรองนะครับทีมมูลนิธิ ทีม EMS ของโรงพยาบาลก็มารับผู้ประสบภัยนะครับน้องๆนักเรียนของเรานะครับเพื่อไปทำการคัดกรองณจุดคัดกรองปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ
เราจะเห็นว่าเป็นระบบนะครับเป็นระบบไม่ชุลมุนวุ่นวาย
ครับผม
นะครับเนื่องจากว่าเรามีแผนอยู่แล้ว
มีแผนอยู่แล้วครับ
นะครับปฏิบัติตามแผน
ทำตามหน้าที่ของตัวเองและการประสานงานเป็นอย่างดีนะครับ
ครับ ซึ่ง ทุกส่วนต้องจัดทำแผนใช่ไหม
ต้องจะทำแผนให้สอดคล้องกันจนถึงระดับชาติ
ครับ
ตั้งแต่ระดับพื้นที่ระดับท้องถิ่นจนถึงระดับชาตินะครับจะต้องสอดคล้องกัน
โดยมีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนี้เป็น
เป็นหน่วยงานกลางนะครับ
หน่วยงานกลางในการจัดทำแผนเราจะเห็นได้ว่าในการปฏิบัติงานตามแผนนั้นนะครับทางเจ้าหน้าที่ที่เจรจาก็เจรจาไปนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ทำงาน ของเขาไป
ครับ
นะเพื่อไม่ให้วุ่นวายไม่ยุ่งวุ่นวายต่อกัน
ครับ
นะครับเป็นหน้าที่ที่มีแผนกำหนดไว้แล้ว
ครับเป็นหน้าที่ของใครก็จะร้องขอหรือถูกสั่งการให้ไปปฏิบัติการณส่วนที่ต้องรับผิดชอบครับ
เนื่องจากว่าตอนนี้เพลิงได้ลุกลามนะครับ มีกลุ่มควันและเพลิงรู้สึกจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆทางหัวหน้าป้องกันของเทศบาล เมืองลพบุรีจึงขอสนับสนุนหน่วยงานท้องถิ่นนะครับเทศบาลใกล้เคียงนะครับให้เข้ามาช่วยเหลือในการดับเพลิงเพื่อสกัดเพลิงไม่ให้ลุกลาม
ครับทีมกู้ภัยและก็ทีมปฏิบัติการขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นเทศบาลเมืองลพบุรีที่ทำการดับเพลิงอยู่ในขณะนี้แล้วก็เทศบาลเมืองเขาสามยอดก็เตรียมสนับสนุนเข้ามาเทศบาลตำบลท่าศาลาเทศบาลตำบลถนนใหญ่องค์การบริหารส่วนตำบลทะเลชุบศรองค์การบริหารส่วนตำบลท่าแคและก็ศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนจังหวัดลพบุรีนะครับมูลที่ปอเต็กตึงจุดลพบุรีและมูลที่ร่วมกตัญญูจุดลพบุรีนะครับแล้วก็
อันนี้ก็ปฏิบัติตามแผนคือเราจะไม่เข้ามารวมทั้งหมด
ตามแผน ครับ
ใช่ไหมครับ
ทุกหน่วย
ทุกหน่วยจะอยู่ในจุดที่เรากำหนดไว้ขณะนี้ท่าน ผู้อำนวยการจังหวัดหรือผู้ว่าราชการจังหวัด ลพบุรีนะครับได้เดินทางมาถึง ขณะนี้ท่านนายอำเภอเมืองลพบุรีได้มอบการบังคับบัญชาให้กับท่าน ผู้อำนวยการจังหวัดหรือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับเพื่อบัญชาการเหตุการณ์ต่างๆโดยประเมินสถานการณ์และรายงาน ในส่วนต่างๆให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทราบเพื่อพิจารณาสั่งการต่อไปนะครับ
ครับ เมื่อเหตุการณ์ขยายใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นนะครับการบังคับบัญชาก็ต้องสูงขึ้นไปตามลำดับ
ถูกต้องครับ
นะครับ โดยการแบ่งระบบของการ
โดย
ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในการตั้งศูนย์เนี่ยนะครับตอนนี้ก็จะมี เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์มากไม่ว่าจะเป็นแผนที่แผนผังนะครับของพื้นที่อาคารเพื่อประกอบการตัดสินใจว่าจุดใดมันจะมีความสำคัญเสี่ยงต่อการเกิดภัยหรือ ภัยซ้ำซ้อนขึ้นมาได้ นะครับเป็นแผนผังของอาคารเป็นโมเดลนะครับ
นะครับเมื่อท่านผู้ว่าเดินทางมาถึงท่านได้เรียก สั่งการหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องนะครับเข้ามานะบริเวณศูนย์บัญชาการเพื่อประเมินสถานการณ์ นะครับในขณะเดียวกันท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้รายงานสถานการณ์ให้ท่านอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หรือผู้เป็นผู้อำนวยการกลางนะครับให้รับทราบสถานการณ์ นะครับว่าถ้าหากเหตุการณ์นั้น ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ก็จะมีการรายงานเป็นลำดับชั้นต่อไป
ครับตอนนี้ในเหตุการณ์ที่ควบคุมเพลิงนะครับ และก็การเจรจาก็ยังเป็นไปเรื่อยๆนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับกับหน่วยสนับสนุนเครื่องเสียงก็คือชุดปฏิบัติการจิตวิทยานะครับก็ยังดำเนินการต่อรอง กับคนร้าย และคนร้ายก็ได้ ต่อรองนะครับไม่ว่าจะเป็นการให้เชื่อมต่อกระแสไฟฟ้านะครับแล้วก็ รวมทั้งการขอยานพาหนะที่จะหลบหนี
ใน บนอากาศนะครับก็มี เฮลิคอปเตอร์ของ กองบิน 2 ลพบุรีนะครับบินถ่ายภาพเหตุการณ์ ที่ภาคพื้นดินอยู่นะครับ
ครับตอนนี้ก็ได้ตามแผนนะครับคือแนวทางของทางจังหวัดนะครับในศูนย์อำนวยการเฉพาะ ส่วนหน้านะครับก็ได้นิมนต์พระครูสุตตวราภรณ์นะครับจากวัดหัวช้างนะครับมาช่วยเจรจาต่อรองกับคนร้ายในเหตุการณ์ในกำลังที่จะเกิดขึ้นตอนนี้ครับ
เป็นยังไงก็ค่อยพูดค่อยๆจากัน เดี๋ยววันนี้เจ้าวาดวัดหัวช้างจะรับรองความปลอดภัยให้ เห็นใจลูกหลานกันเนาะ เป็นยังไงก็ มันเป็นยังไง
ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือผู้อำนวยการจังหวัดนะครับท่านได้ สั่งการให้ชุดเผชิญสถานการณ์วิกฤตนะครับเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บอยู่ในอาคารนะครับ จากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 16 ซึ่งเป็นชุดเผชิญสถานการณ์วิกฤตของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับที่เป็น ชุดปฏิบัติการเหมือนปฏิบัติการพิเศษนะครับของ ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 16 ตอนนี้ ทางพระคุณเจ้าก็เกลี้ยกล่อมคนร้ายอยู่นะครับได้ยินคนร้ายบอกว่าไม่ใช่เรื่องของพระ
ไม่ใช่กิจของสงฆ์
ไม่ใช่กิจของสงฆ์อย่ามายุ่ง วันนี้ไม่ใช่วันพระ ได้ผลครับท่านพระครูเกลี้ยกล่อมคนร้ายลงมามอบตัวหนึ่งคน
หนึ่งคนครับ
ตัวประกันด้วยเปล่าครับ
คนร้ายที่เหลืออยู่ก็เริ่มจะหงุดหงิดนะครับ เครียดเพิ่มความเครียดมากขึ้นเนื่องว่ากำลังของตัวเองลดลงไปนะครับแล้วก็ รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยของตนเองนะครับก็เลยมีความเครียดมากขึ้นนะครับในส่วนคนร้ายที่เหลืออีกนะครับ
มอบตัวหนึ่งคน
มอบตัวหนึ่งคนครับในเบื้องต้นทราบว่าคนร้ายทั้งหมดจะมีอยู่3คนนะครับแต่ตอนนี้มอบมา1คาดว่าจะเหลืออีก2
ไม่รู้ว่า3หรือว่ากลุ่มหนึ่งยังไม่สามารถประเมินได้
กลุ่มหนึ่งนะครับ กลุ่มหนึ่ง นะครับ
นะครับคนร้าย ได้นำตัวประกันอยู่ที่หน้าอาคารเฉลิมพระเกียรตินะครับบริเวณชั้น3เพื่อข่มขู่เจ้าหน้าที่
นะครับ
เกิดระเบิดขึ้นที่
เมื่อคนร้ายเกิดความเครียดนะครับก็ระเบิดอาคารอีกนะครับในส่วนน่าจะดูในสถานการณ์แล้ว ครับเป็นอาคารอยู่ที่ชั้น2นะครับชั้น 3นะครับชั้น3
นะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับประสานกับทางผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ให้ปฏิบัติการขั้นเด็ดขาด กับคนร้าย นะครับเมื่อเห็นว่าสถานการณ์ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ ในการเจรจาต่างๆ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจึงได้สั่งการโดยประสานกับผู้บัญชาการหน่วยสงครามพิเศษ จัดชุด ต่อต้านการก่อการร้ายชุดชิงตัวประกันของ หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษปฏิบัติการขั้นเด็ดขาดทันทีครับ โดยนำฮอแบบแบ็คฮอคนะครับเข้าปฏิบัติการ ตรงนี้แหละครับเราจะได้เห็นการปฏิบัติการชิงตัวประกัน นะครับเป็นไฮไลท์ของจุดนี้เลย
ครับผมเป็นจุดไคลแม็กซ์ของการฝึกในครั้งนี้ครับนี่คือเป็นการประสานงานร่วมนะครับการกับการป้องกันระดับของกลุ่มจังหวัดกับ
แต่ส่วนอื่นก็ปฏิบัติการต่อไป
หน่วย ปฏิบัติการต่อไปครับ
แต่ตอนนี้คนก็ต้องหันไปมองดูว่าจะชิงตัวประกันได้หรือไม่
ครับ หรือว่าตอนนี้เพลิงไหม้เกิดความลุกลามขึ้นนะครับ
ครับเพลิงก็ยังไหม้อยู่
จากการที่เกิดการระเบิดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ ครับ
ครับในส่วนของอาการค่ายนารายศึกษาชุดเผชิญสถานการณ์วิกฤตของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็เข้าปฏิบัติการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะครับหลังจากการค้นหาแล้วพบว่ามีผู้บาดเจ็บอยู่จะทำการช่วยเหลือลงมา
ครับในส่วนของการปฏิบัติการชิงตัวประกันของ ชุดปฏิบัติการ สงครามพิเศษนะครับก็ กำลังดำเนินการไปในส่วนในอาคาร ที่เกิดเพลิงไหม้อย่างรุนแรงเมื่อสักครู่นี้ก็ มีชุดเผชิญสถานการณ์วิกฤตของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับซึ่งเป็นทีมที่สังกัดอยู่ศูนย์เขต16ชัยนาท ได้เข้าปฏิบัติการค้นหาช่วยเหลือผู้ประสบภัย นะครับซึ่งผลจากการระเบิดนะครับทั้งสองจุด ไม่สามารถ ที่จะเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยลงทางปกติได้นะครับเส้นทางถูกปิดกั้น นะครับเส้นทางบันไดใช้งานไม่ได้แล้วนะครับในบางส่วนบางบันไดนะครับ
อันนี้ ชุดต่อต้านการก่อการร้ายหรือชุดชิงตัวประกัน ได้ทำการเข้าดำเนินการชิงตัวประกัน
มาตอนนี้
ลงมาลง
นะครับรายงานยังไม่ชัดเจนนะครับว่าคนร้าย
กี่คน
มีกี่คน นะครับมีเหตุการณ์เป็นอย่างไรบ้างนะครับตอนนี้ทางด้านจุดที่ ทหารนะครับก็กำลัง นะครับเข้าชิงตัวประกันนะครับกำลัง
โอ้โหตื่นเต้นครับ
เข้มข้นเลยนะครับการชิงตัว
อาจารย์บอลได้ยินเสียงปืนเป็นระยะ ไม่ทราบว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรบ้าง
นะครับส่วนทางด้านนี้ก็กำลังดำเนินการลำเลียงผู้ประสบภัยที่หนีไฟนะครับตอนนี้มีความฉุกเฉินเช่นเดียวกันนะครับทางด้านขวามือของเต็นท์นะครับก็จะเห็นว่าการทำเคเบิลเวย์ของชุดเผชิญสถานการณ์วิกฤตที่จะลำเลียงผู้ประสบภัยทางด้านอาคาร
ได้ยินแต่เสียงปืน
ที่ชิงตัวประกัน ได้ยินเสียงปืนออกมาเป็นระยะนะครับ เหตุเพลิงไหม้ที่อาคารที่เกิดการระเบิดก็ ยังต่อเนื่องอยู่ ตอนนี้ก็ได้ฝากความหวังไว้กับชุดปฏิบัติการสงครามพิเศษนะครับที่จะชิงตัวประกันได้อย่างปลอดภัยหรือไม่สามารถควบคุมผู้ก่อการร้าย ได้ ทั้งหมดหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้น
ยังมีเสียงปืนดังอยู่
ครับยังมีอยู่นะครับแสดงว่ายังอยู่ในชุดระหว่างปฏิบัติการ ครับตอนนี้ก็ได้รับแจ้งนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้รับแจ้งแล้วว่ามีคนร้ายบาดเจ็บ1คนและก็เสียชีวิตอีก1คนนะครับในส่วนที่เหลือนะครับนั่นก็คือเป็นการปฏิบัติการของหน่วยสงครามพิเศษนะครับทางด้าน
นะครับในส่วนของการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บ เรามีการสนับสนุนจาก ทหาร
จากทหารด้วยนะครับ
นะครับ อยู่ที่สนามบินของรบพิเศษที่2เนี่ย
ครับ
นะครับเมื่อเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บที่บาดเจ็บสาหัสเนี่ยต้องรีบนำส่งเราก็จะ
นำส่งโรงพยาบาล
ทาง นี้จะนำไปส่งที่ลานเฮลิคอปเตอร์เพื่อบินไปส่งในโรงพยาบาล
ครับ ครับผม
นะครับที่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือในด้านพิเศษต่างๆตอนนี้ที่เรามองเห็นนะคาดว่า ชุดชิงตัวประกันนั้นได้ ชิงตัวประกันอย่างได้สำเร็จแล้ว
ได้สำเร็จแล้วนะครับ
นะครับ ที่มองเห็นมีการควบคุมคนร้ายหนึ่งคน
ครับ
ที่บาดเจ็บใช่ไหมฮะ
ครับตอนนี้ชั้น3เนี่ยชั้น3ของเรานี่ยังสามารถที่จะใช้บันไดได้นะครับในพื้นที่ของชั้น3นะครับบันไดยังใช้งานได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นชุดหน่วยสงครามพิเศษปฏิบัติการสงครามพิเศษก็ได้ลำเลียง น้องๆนักเรียนของเราลงมานะครับซึ่งติดค้างอยู่เป็นเวลานานพอสมควร
ตอนนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจึงได้สั่งการให้ขอสนับสนุนรถบอนโต้นะครับ ในเขตใกล้เคียงและของเทศบาลเมืองลพบุรีเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาด้วยนะครับเพื่อเข้ามาปฏิบัติการในส่วนของอาคารเฉลิมพระเกียรติเนื่องจากว่าตัวอาคารนั้นได้ถูกทำลายเป็นบางส่วน
ครับผม ไปบางส่วนนะครับ
ไม่สามารถที่ขึ้นไปตรวจสอบได้ทุกชั้น
ทุกชั้นไม่สามารถขึ้นไปได้โดยเฉพาะชั้นสูงนะครับ
ครับ
รถบอนโต้นี่ก็คือเป็นชุดที่กู้ภัยทางสูงได้
ทั่วไปทางสูงได้ความสูงเมื่อยืดแขนของรถไปแล้วประมาณเท่าไหร่ครับคุณมนประมาณ32
นะครับ
เมตร
32 เมตรครับประมาณ 32 เมตรครับเพราะฉะนั้นอาคารสูงถ้าเกิดอาคาร
นะ 32 เมตร
21 เมตรนะครับก็เป็นอาคารสูงแล้ว
ใช่ครับอาคารขนาดใหญ่ขนาดสูง
นะครับ อาคารขนาดใหญ่แต่ตอนนี้ก็คือยังถือว่าเป็นอาคารขนาดเล็กอยู่
เดี๋ยวเราจะมองว่าเอ๊ะทำไมอาคารขนาดนี้ถึงต้องเอารถบรรทุกมาด้วย
เพราะว่า
เนื่องจากว่าตัวอาคารบางส่วนที่จะทางขึ้นลงเนี่ยถูกทำลายลง
บางส่วน ถูกทำลายไปครับ
ทีมกู้ภัยหรือหน่วยต่างๆนั้นไม่สามารถที่จะทำงานได้โดยสะดวก
ถูกต้องครับ
นะครับเมื่อใช้รถบรรทุกแล้ว
จะมีความรวดเร็ว
ท่านก็ได้ นะครับคนร้าย ส่วนหนึ่งนะครับได้ยอมมอบตัวส่วนหนึ่ง เสียชีวิตนะครับเสียชีวิต1คนนะครับข่าวแจ้งมาว่า1คนบาดเจ็บอีก1คน
นะครับ ครับตอนนี้คนร้ายก็ได้ถูกควบคุมตัวโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
หลังจากที่ชุดชิงตัวประกันดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว
คาดว่าถูกจับนี่น่าจะเป็นหัวหน้าชุดนะครับน่าจะเป็นหัวหน้าชุดของทีมคนร้ายนะครับ
นี่แหละครับตัวแสบทำให้เหตุการณ์วันนี้เกิดขึ้น
ตอนนี้ทางด้านขวามือก็เป็นการลำเลียงโดยใช้เปสเก็ตนะครับเขาเรียกว่าสเก็ต
ขวามือก่อน
stretcher
ปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัยแน่นอนนะครับ สำหรับผู้ที่บาดเจ็บหมดสติช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับก็จะใช้เปลเขาเรียกว่าเปลสเก็ตนะครับห่อหุ้มลงมา ก็มีอุปกรณ์อื่นๆนะครับในกองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดลพบุรีนะครับก็เดินทางมาถึงพื้นที่นะครับ
หน่วย EOD
หน่วยครับ
ด้วยนะครับเพื่อจะขึ้นไปตรวจสอบว่า
ตอนนี้หน่วยพิสูจน์หลักฐานมาถึง standby พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ต้องรอจังหวะนะครับที่ปลอดภัยแล้วก็ที่สามารถเข้าไปทำงานได้
ที่บางส่วนที่เข้าไปช่วยเหลือนั้น นะครับก็คือสามารถที่เข้าไปได้บางส่วนของอาคาร
ครับ ก็มามองดูแล้วนะครับน่าจะเป็นแค่พื้นที่ของชั้นที่3แค่นั้นเองนะครับ
ครับชั้นที่4ไม่สามารถ
ไม่สามารถขึ้นได้เลยครับตอนนี้
เพราะเนื่องจากว่า คนร้ายนั้นนะครับคาดว่าจะวางระเบิดไว้หลายจุดด้วยกัน
ครับ
จึงจะต้องให้หน่วย EOD แล้วก็พร้อมกับ หน่วยต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยขึ้นไปตรวจสอบหลังจากที่ทางหน่วยชิงตัวประกันนั้นตรวจสอบไปรอบหนึ่งแล้ว
ครับ
นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับก็คือเราจะมีหน่วยงานต่างๆเนี่ยเข้าไปตรวจสอบทั้งตัวอาคารด้วยทั้งความปลอดภัยของผู้ที่เข้าไปช่วยเหลือด้วยนะนักกู้ภัยเข้าไปก็ต้องปลอดภัยด้วย
ต้องปลอดภัยด้วยครับ
เจ้าที่ที่เข้าไปทำงานต้องปลอดภัยด้วย
ครับในพื้นที่ที่ไม่สามารถที่จะเดินทางปกติได้ต้องใช้เทคนิคพิเศษในการที่จะต้องขึ้นไปค้นหาครับตอนนี้
ในส่วนที่ขึ้นไม่ได้เนี่ยเราก็จะใช้รถบอนโต้สกายลิฟต์
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็ส่งลำเลียงทีมกู้ภัยขึ้นไปช่วยเหลือนะครับผู้ประสบภัยตอนนี้ในบางส่วนนะครับก็ต้องใช้การ ปีนเชือกด้วย ascender และไม่ก็ด้วย ระบบการฝึกของชุดเผชิญสถานการณ์วิกฤตตอนนี้ปีนขึ้นไปยังชั้นดาดฟ้า
ขึ้นเอาเลย เรามีปืนยิงเชือกใช่ไหม
มีครับ
ยิงไปเกาะเกี่ยวกับ